มันจะกระพริบอย่างนี้ จะกระพริบแบบนี้เนี่ยกระพริบแบบนี้ เนี่ยเสียงเตือนตีดยาวอย่างนี้ เนี่ยได้ยินไหม เนี่ยแล้วก็กระพริบอย่างนี้ ได้ยินเสียงเตือนไหม ไม่รู้มันเตือนมาจากตรงไหน เนี่ย เสียงเตือนคล้ายๆเราเปิดไฟทิ้งไว้อะเนี่ยเอาละดับอีกแล้วโอ้
โอ้
นี่
พี่
ดูมือช่างอาร์มดิ
พี่ดูนี่ก่อน
ไหนโอ้โห อะไรเนี่ย ลูกค้ามาดู เห็นยังโอ้โหลูกค้าก็ยืนอยู่กับผมเนี่ยเห็นไหม โอ้ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นคล้ายๆ เฉาก๊วยอ่ะ เนี่ย ดำๆอย่างเงี้ย ไปเกาะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเพราะไบโอดีเซล สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMAN คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ วันนี้มาดู วีโก้ดีเซลนะครับอาการที่ไม่ค่อยเจอกันนะครับแต่ก็เป็นไปได้นะถ้าเกิดว่า มันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในรถนะครับมีไฟกระพริบที่หน้าปัดกระพริบรัวถี่ยิบเลยแล้วก็มีเสียงตีดเตือนยาวเลยนะครับไอเสียงตีดเตือนยาวเนี่ยผมยังไม่เคยได้ยินเคยมีแต่ไฟกระพริบอย่างเดียวนะครับ สำหรับวีโก้คันนี้ นี่วิ่งออกปกตินะแต่ว่ามันมีสัญลักษณ์เตือนไฟกระพริบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดจากอะไรสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ ตอนแรกขับเข้ามาก่อนที่จะดับเครื่องในลิฟต์เนี่ยนะตอนเปิดคลิปเนี่ย ไอ้ไฟตัวเนี้ย ไฟรูปถังน้ำมันเนี่ยนะที่มันเตือนให้เปลี่ยนกรองโซล่าเนี่ยมันจะกระพริบ กระพริบยาวเลยแล้วก็เสียงเตือนอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวให้ฟัง เห็นไหม มันจะกระพริบอย่างนี้ จะกระพริบแบบนี้เนี่ยกระพริบแบบนี้ เนี่ยเสียงเตือนตีดยาวอย่างนี้ เนี่ยได้ยินไหม เนี่ยแล้วก็กระพริบอย่างนี้ ได้ยินเสียงเตือนไหม ไม่รู้มันเตือนมาจากตรงไหน เนี่ย เสียงเตือนคล้ายๆเราเปิดไฟทิ้งไว้อะเนี่ยเอาละดับอีกแล้ว เดี๋ยวดับเดี๋ยวติด เนี่ยดับแล้ว เนี่ยอันนี้ติดเสียงตีดยาว เนี่ยแล้วก็กระพริบแบบนี้เห็นไหม ไฟเตือน ก็คือ หลักๆเลยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูสาเหตุที่เป็นไปได้นะครับ มาดูสาเหตุของไฟ ตรงนี้ไอไฟกองโซล่าที่มันติดค้างนะครับ สาเหตุแรกเลย กองโซล่าจะต้องเปลี่ยนตามรอบก็คือถ้าไฟมันติดค้างปกติ นะเปลี่ยนกองโซล่าเสร็จปุ๊บก็ทำการลบไฟตามขั้นตอนแค่นั้นเองเคยสอนไว้แล้วแต่ว่าถ้าไฟกองโซล่ามีอาการกระพริบติดดับติดดับติดดับแบบต้นคลิปเมื่อกี้นี้ เป็นไปได้ก็คือ มีน้ำอยู่ในถังน้ำมัน นะมีน้ำมีสิ่งสกปรกมีอะไรเข้าไปในลูกลอยในถังน้ำมันเขาถึงเตือนแต่ว่าคันนี้แปลกอย่างหนึ่งที่ผมเคยเจอ มันจะกระพริบอย่างเดียว กระพริบติดดับติดดับติดดับแต่จะไม่มีเสียงตีดยาวแบบนี้นะครับ คันนี้แปลกก็คือมีเสียงตีดลากยาวด้วยนะเดี๋ยวจะลองยกถังลงมาแล้วมาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่าที่มีสิ่งสกปรกอยู่ในถังเพราะว่าคันนี้ลูกค้าบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนกองโซล่าเมื่อกี้นี่เพิ่งเปลี่ยนก่อนจะเข้ามาก็คือข้างในกองโซล่าเนี่ยมันมีน้ำมีขยะมีอะไรเต็มเลยนะครับก็เลยมั่นใจว่าน่าจะมีสิ่งสกปรกมีขยะอยู่ในถังหรือไม่ก็มีน้ำมาเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะจริงหรือเปล่า
A few moments later.
ยกถังลงมาแล้ว นี่ เดี๋ยวดูสภาพกองโซล่าก่อนลูกค้าเปลี่ยนแล้วก็วิ่งมาได้ประมาณสัก15 กิโล นะครับประมาณ15 กิโลสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีไฟมันเตือนแล้วก็ขับมาอีก15 กิโล เนี่ยเดี๋ยวล้างถาดก่อน เวลาเปลี่ยนกองโซล่านะทุกครั้งเน้นเลยนะครับแนะนำก็คือให้หาถาด มาเทดูน้ำมันด้วยว่าน้ำมันเนี่ยมันสกปรกไหมมันมีสิ่งแปลกปลอมสิ่งสกปรกอยู่ในกองโซล่าหรือเปล่านะครับไม่ใช่เปลี่ยนกองโซล่าอย่างเดียวแล้วก็ทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยนะ มันจะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ผสมอยู่ในน้ำมันเชื้อเพลิงเราหรือเปล่านะครับ นี่ดูน้ำมันนะ ดูน้ำมันในกองโซล่า ตัว ขนาดเพิ่งเปลี่ยนนะ เห็นไหม ดูเศษเดีย ดำๆเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนวิ่งมาได้15 กิโล เอาลองถอดดูกองละเอียดในถัง ประวัติเลยคันนี้ลูกค้าบอกว่าบางทีก็ไปเอาน้ำมันถังน้ำมันแบบน้ำมัน ในถังในอะไรหิ้วมาเติมบ้างนะ อาจจะสกปรก อาจจะแบบมีสิ่ง แปลกปลอมอะไรอย่างงี้นะ ในถังเป็นไงช่างอาม มีเศษไหม ดูเด็ ของวีโก้ก็รื้อไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ โอ้
โอ้
นี่
พี่
ดูมือช่างอาร์มดิ
พี่ดูนี่ก่อน
ไหนโอ้โห อะไรเนี่ย ลูกค้ามาดู เห็นยังโอ้โหลูกค้าก็ยืนอยู่กับผมเนี่ยเห็นไหม โอ้
มีเศษเหล็ก
เป็นเยลลี่เลยก่อนลองควักออกมาดิ สุดยอด โอ้โหอยู่ในถังก็มีใช่ไหมอาร์ม ถ่ายถังไหม ถ่ายถังไปเลยเนาะถ้างั้นทิ้งน้ำมันเลยนะ
ยาแหยง
แนะนำให้ทิ้งน้ำมันดีกว่านะครับ ดูดิ ช่างอาร์มมันล้วงออกมาได้เรื่อยๆเนี่ย ดูดิ โอ้โห เป็นแบบ เป็นเยลลี่อ่ะ สุดยอด โอ้โหดูดิ รถยังวิ่งได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย รถมันมีแรงไหมมีแรงปกติไหม มีแรงปกติ โอ้โหเป็นไปได้ไงวะเนี่ย มีแรงปกติด้วยนะดูดิ ปกติมันต้องวูบแล้วแหละ ประมาณเนี้ยนะ ก่อนลองแงะมาดิ เนี่ยดูดิ
โอ้
ข้างในเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ
มันตันที่ก่อน
แต่มันตันกับไอ้กองเนี่ย โอ้โห แต่ว่าเจอสภาพนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะไอ้กองเนี่ยมันล้างได้มันไม่ผุนะครับ ล้างแล้วก็ใหม่เหมือนเดิม ดูดิโอ้โห รอดมาได้ไงวะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันหลุดจากกองเข้าไปแล้วไปหาพวกรางพวกหัวฉีดพวกปั๊มนี่งานงอกเลยนะเนี่ยหมดหลายหมื่นเลยนะ เคยเน้นนะอย่าไปเอาน้ำมันพวกแปลกปลอมพวกน้ำมันตามรถแมคโครพวก อะไรอะน้ำมันแบบพิสดารมาเติมรถนะครับมันไม่คุ้ม เพราะว่าเฉพาะค่าซ่อมหัวฉีดก็หมื่นสองหมื่นแล้วรวมค่าแรงรวมค่าแบบ พวกประเก็นพวกซีลพวกเนี้ยนะ ปั๊มลูกนึงก็ ถ้าอย่างเชียงกงก็หลักพัน ถ้าเป็นเบิกห้างก็หลายหมื่นนะครับ รางของมันเร็วอีกมันได้ไม่คุ้มเสีย แล้วก็ ผมว่าจะทำคลิปอีกอันนึงแต่ผมลืม เกี่ยวกับ รถที่ใช้ปั๊มติ๊ก นะครับ ถ้ารถที่ไม่มีปั๊มแยก ใช้ปั๊มติ๊กโอ้โหช่างกรอะไรวะเนี่ย ลองแคะออกมาดิ โอ้โหขนลุก โอ้โหดูดิ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเฉาก๊วยอ่ะ ลองชิมดิ
โอ้ย
ลองชิมดิ
ไม่เอาหรอก
เหมือนเฉาก๊วยเลยดูดิดูดิ เฉาก๊วยชากังลาว นะ รถที่ใช้ปั๊มติ๊กนะ อย่าปล่อยให้น้ำมันต่ำกว่า1/4นะครับ เพราะว่าปั๊มติ๊กเนี่ยมันใช้น้ำมัน อยู่ในถังเนี่ยในการระบายความร้อน ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันต่ำกว่าปั๊ม มากๆน้ำมันอยู่ในระดับที่น้อยมากๆเนี่ย จะทำให้ปั๊มติ๊กเนี่ยเสื่อมสภาพไวกว่าปกตินะครับ ว่าจะทำหลายรอบแล้วผมก็ลืม ก็ถือโอกาสเตือนไว้เลยตอนนี้นะว่ารถที่ใช้ปั๊มติ๊กไม่มีปั๊มแยกไอ้กดๆเนี่ยนะ อย่าปล่อยให้น้ำมันต่ำมากๆนะครับ อย่าปล่อยให้น้ำมันต่ำกว่าประมาณสัก1/4ของถัง อย่าแบบลากจนไฟแดงเตือนเลยอะไรเงี้ยปั๊มติ๊กมันจะไหม้แล้วก็พวกเศษสกปรกที่อยู่ในถังเนี่ยมันจะถูกปั๊มติ๊กเนี่ยดูดเข้าไปทำให้พวกปั๊มหัวฉีดราง common rail เนี่ยเสียหายด้วยนะครับ นี่
แล้วปืนไหนฉีด
โอ้โหดูดิ เอาวิธีการล้างนี่นะ อันนี้เครื่องฉีดน้ำแรงตัวใหม่แรงมากๆ นี่เห็นไหม พอฉีดล้างแล้ว มันก็ขาวเหมือนเดิมใช้ได้นะครับ เริ่มขาวแล้ว ไหนดูดิ เห็นไหมมีผงอยู่ข้างในตรงนี้ต้องเอาออกด้วยนะเอาออกให้หมดเลยเนี่ยอ่ะ แล้วก็วิธีการดูดน้ำมันออกช่างอาร์มขอดูหัวก่อนดิ นี่นะ ไม่ใช่หัวมึงหัวสายไอ้เวน ตลกเดี๋ยวนี้เริ่มมีมุกนะเนี่ยหัวแบบนี้เป็นหัวกระแทกนะครับ อย่าไปใช้ปากดูด เตือนเอาไว้ก่อนโดยเฉพาะน้ำมันนะดีเซลเบนซินตายกันเยอะแล้ว นี่กระแทกกระแทกเดี๋ยวมันจะไหลลงมาเอง ไหลยัง น้ำมันเยอะอยู่นะเนี่ยไหลแล้วเห็นไหมนะ ไหลยัง ทางเฟียสดูดิเห็นไหม เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เนี่ยมาแล้ว เห็นไหมอ่ะยกลองยกสายดิ ยกสายให้พ้นดิ ยกสาย เนี่ยพอยกสายปุ๊บ มันก็จะหยุดเอากระแทกกระแทกไหม เนี่ยกระแทกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะไหล เนี่ยมาแล้วเห็นไหม เนี่ยไหลแล้ว อ่ะเห็นไหม ไม่ต้องใช้ปากดูดนะครับ อันตราย มันเคยมีเวลาน้ำมันหมดกลางทางอะไรงี้เอาปากดูดสายยางเสร็จปุ๊บ น้ำมันเบนซินหรือน้ำมันดีเซลเนี่ยเข้าไปในท้องเข้าปาก เข้าทางเดินอาหาร เสียชีวิตเยอะนะอันตรายมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอลักษณะนี้ ช่างกรเอาถาดมาดิเอาถาดมาดูใกล้ๆเนี่ย แนะนำถ่ายถังไปเลยนะครับ ลูกค้าก็บอกนะว่าไม่เคยเติมน้ำมันปั๊มเล็กแต่ว่า เป็นถังหิ้วมากกว่าถัง18 ลิตร ซื้อแบบ เศษเหล็กก็มีด้วยเหรอ แกซื้อแบบ ใส่ถังน้ำมันมาแล้วก็มาเติมรถเกี่ยวข้าวมาเติมรถวีโก้อะไรเงี้ย ไม่น่าเป็นที่พฤติกรรมการใช้น้ำมันของลูกค้าน่าจะเป็นที่น้ำมันที่ปั๊มมากกว่า เนี่ยมันจะเป็นเมือกๆแบบเนี้ย ผมเคยได้ยินเอาวางที่ช่างกร ลองคุยขึ้นมาดู อันใหญ่ๆเนี่ยผมเคยได้ยิน เคยอ่านคอมเมนต์ในช่องผมนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเพราะไบโอดีเซลเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ผมไม่ยืนยันผมเคยอ่านคอมเมนต์เจอนานแล้วแหละ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นคล้ายๆเฉาก๊วยอ่ะ เนี่ย ดำๆอย่างเงี้ย ไปเกาะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเพราะไบโอดีเซล เป็นพวกตะกอนพวก สิ่งสกปรกที่มากับน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ระวังให้ดีพวก หัวฉีดปั๊มรางจะน็อก นะ พยายามเติมน้ำมันที่มันดีๆ ถ้าเป็นไปได้ มันจะมีพวกหัวเชื้อพวกอะไรอย่างนี้ก็เราก็เติมเข้าไปหลังจากที่ถ่ายถังด้วยก็ได้นะครับจะได้ไปทำความสะอาดข้างในพวกปั๊มรางหรือไม่ก็หัวฉีดนะครับ เห็นน้ำมันเริ่มจะหมดแล้ว เดี๋ยวเอาฟองน้ำซับดีๆ ทำความสะอาดดีๆก่อนจะยกขึ้นนะเพราะว่าไหนๆได้ยกลงมาแล้ว เคยมีคำถามว่ารถอายุเท่าไหร่ควรจะถ่ายถังน้ำมัน เท่าที่เคยเจอ ประมาณสัก 150,000 ถึง 200,000 น่ามาถ่ายนะครับน่ามายกลง ถึงว่าจะไม่มีอาการก็ช่าง ขนาดกองโซล่าเราเปิดออกมาบางทีก็มีเศษฝุ่นเศษเขม่าพวกน้ำพวกอะไรปน แล้วในถังเนี่ยเราถ่ายไม่ได้เราไม่สามารถเปลี่ยนกองเปลี่ยนอะไรได้ก็ต้องมายกลงเวลาน้ำมันใกล้หมดขับเข้ามาในร้านแล้วก็ยกถังน้ำมันลงล้างสักทีหนึ่งก็ดีนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งน้ำมันเบนซินจำเป็นต้องล้างไหมเบนซินยังไม่มีประวัติที่มีอะไรมาเจือปนสักเท่าไหร่นะครับยังไม่เคยมีเติมผสมน้ำมีแต่น้ำมันดีเซลที่ผสมน้ำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมน้ำมันดีเซลมันมีน้ำผสมนะครับ นี่ต้องใช้ฟองน้ำแบบนี้ นี่ ล้วงเข้าไปในถัง แล้วก็ซับเอาสิ่งสกปรกออกมามีหรือเปล่าวะช่างอามนี่แล้วก็บิดใส่นี่ ดูดิ ดีนะว่าหัวฉีดไม่น็อก โคตรสกปรก เหลือเยอะไหมน้ำมัน ก้นถังมั้ง อ๋อในถังก็มี ยังไม่หมดนะดูดิ มีไหมช่างอาม หมดยัง เนี่ยดูดิ เขี่ยมันออกมา ต้องล้างให้ดีๆแบบนี้ ผมเคยเจอนะ ลูกค้าบอกล้างถังน้ำมัน ล้างถัง ช่างเอาออกมา แล้วถ่ายน้ำมันในถังออกอย่างเดียวไม่ยอมรื้อแบบนี้เนี่ยไม่ยอมรื้อไอตัวกองมาล้างไม่รู้ว่ารื้อไม่เป็นหรือว่ายังไงไม่เข้าใจลูกค้าต้องมาเสียตังค์ให้ผมอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะยกถังลงมาล้างกองละเอียดในถัง นะครับถ้าล้างมันต้องล้างแบบนี้ นี่ ดู เนี่ยเอาออกให้หมดนะไอ้พวกเศษพวกเนี้ย แล้วก็ reset เริ่มต้นใหม่เลย วิธีประกอบ กรอง นี่อย่าลืม ตรงนี้มีนี่ตรงนี้เห็นไหมข้างในตรงกลางนี้ ตรงกลางตรงท่อเนี่ยจะมี O-ring เล็กๆอยู่ตัวหนึ่งอย่าลืมใส่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าลืมใส่จะเกิดอาการอะไรเพราะว่าใส่ทุกคันนะครับ ใส่ด้วยเนี่ยล้างจนสะอาดช่างกรแม่งฝีมือว่ะดูดิ เรื่องล้างอะไหล่ไม่มีใครเกินเห็นไหม สุดยอดอยู่แล้วมือหนึ่งล้างอะไหล่มาตั้งแต่เป็นช่างฝึกหัด สำหรับคลิปของช่องยางทองอะไหล่ยนต์นอกจากจะมีคลิปทั่วๆไปที่ให้ดูแล้วเนี่ยก็จะมีคลิปเฉพาะ สมาชิกนะครับเป็นคลิปพวกประกอบเครื่องเป็นค่าแรงขันเป็นอะไรงี้บางท่านมี หลังไมค์มาถามว่าเอาคลิปประกอบเครื่องหายไปไหนไม่หายผมจะล็อกไว้ให้เฉพาะ สมาชิกดูนะครับ คลิปเก่าๆเนี่ยจะปล่อยให้สมาชิกดูเท่านั้นใครอยากจะดูใครอยากจะได้ตำราสำหรับการประกอบเครื่องก็เดือนละ80 บาทไม่แพงสมัครสมาชิกกันมาได้แล้วก็จะยังได้ดูคลิปก่อนใครอีกเพราะว่าคลิปที่ปล่อยให้ดูเนี่ย จะปล่อยให้สมาชิกดูก่อนล่วงหน้านะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมา 590,000 ผู้ติดตามแล้ว 590,000 ซับแล้ว เกือบจะ 600,000 แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะที่กดติดตามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพดีๆอย่างนี้เพื่อเป็นความรู้เกี่ยวกับรถยนต์อีก ต่อๆไปนะจะไม่หยุดจะทำไปเรื่อยๆนะครับส่วนสปอนเซอร์ท่านไหน ที่อยากจะมา support มาให้รีวิวสินค้าถ้าเกิดว่าสินค้ามีคุณภาพ ก็ยินดีนะครับยินดีจะรีวิวให้นะ เหมือนกับเมื่อก่อนที่เคยมีแบรนด์ชั้นนำของโลก พวกไอชินวิน STP อะไรอย่างงี้นะ แกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ทหรือแม้กระทั่งเป็น iMAN บล็อกไฟฟ้าที่เข้ามา support ช่องอยู่ตลอด ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่ามีอยากจะให้รีวิวสินค้าก็ติดต่อกันเข้ามาได้ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ ล้างถังเสร็จ เปลี่ยนน้ำมันด้วยอย่าใช้น้ำมันเดิม นะจ๊ะ